โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผม Hopper อัดคลิปอะไรก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ ครับ อ้าว โอเค วันนี้อยู่กับ นั่นแหละ ผมใช้ loadout ทหารญี่ปุ่นในการเล่น gunfight arena ผมอัดไปรอบที่แล้ว แต่ว่าเสียงไมค์แม่งเบามาก ผมเลยต้องมาอัดใหม่นะครับ นี่ เดี๋ยวรอเขาโหวตได้ก่อน โหวตเร็วๆเล่นอะไรก็ได้เอามาเลย อู้ซานต้าอู้นี่มัน map โปรนี่หว่า อ่าไอรอนวัต ซึ่ง อ่า loadout ที่เราใช้ก็จะมีปืนหลักแบบ primary ก็คือ Type เก้าสิบเก้าอริสกะ ส่วน อ่า อ่า secondary เราจะใช้เป็น พี ศูนย์แปด Luger อันนี้ผมซื้อมานะครับ ไม่ต้องไม่ต้องอะไรหรอก แต่จริงๆในสงครามจริงทหารราบธรรมดาเขาไม่แจกปืนกันหรอก แถมเกมนี้มันไม่มี Type สิบสี่นาบุด้วยผมก็เลยต้องใช้ไอ พี ศูนย์แปดแทนหน้าตามที่ใช้ อ่า แล้วก็อ่า เรื่องขี้เกียจอ่าน เราจะใช้เป็นทันโตะ ครับ เราจะมาเล่นกันเลย ดูซิว่าผมจะได้อันดับที่อะไร โอเค พูดมากไปเยอะ โอ้ชิตหนึ่งตัว ชิตหนึ่งตัว เฮ้ย ไม่ได้เล็งแม่งโดนอีกโอ้ ยังไม่รู้เลยตรงนั้นมีใครอ่ะ อันนี้ผมบอกไปหรือยังว่าเกมนี้มันคือเกม gunfight arena นะครับ อาริสากะราคาแปดพันทุกคนน่าจะเห็นอยู่แล้วแหละ นะ ตรงนั้นมีหนึ่งคน จะมาทางนี้แน่นอนผมรู้ นั่นไงอ่ะ ผมทำได้ รีบหลุดอาริสกะ เอ่อมันมีศัตรูถลำลึกเกิน โอ้เฮ้ยโอ้ยิงเขาก็ผ่านผมดังปังเลย เออ ชึบ เอ่อ วัดเฮ้ย แล้วรอบที่แล้วรอบที่แล้วมันเป็นรอบที่แล้วที่ผมเล่นนอกรอบมันเป็นไอสายอันนี้ มันเป็นสายเวทโกงกันรอบนี้มันเป็นสายมันมันเป็นสายมันเป็นสายไอ้นี่ชาร์จเหรอ <laughs> ไม่ดูแลไม่ เอาง่ายเอาง่ายคือไม่ดักกันเลยอะ พุ่งอย่างเดียว แล้วก็ตายรัวๆ ถ้าเปิดถ้าเกิดผมซื้อไทยหนึ่งร้อยมาผมใช้ไปตั้งนานละ ไอโดนทรพี โอเค เพื่อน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 ยิงนิ่งทำไมอย่า เอ เอฟ เค อึก เกือบตายแล้วเรา โอ้โหเลือดเหลือแค่นี้โอ้โหจะตายแน่นอน มันใจกัน ยา ยา เอ๊ะ ไม่เป็นไรผมบันได อ่ะ ผมบุกไปแนวข้างดีกว่าเมื่อกี้ผมชาร์จไป โอเคเข้าบ้าน เอ่อ แนวศูนย์เล็งไม่มีใครเลยแฮะ เอ่อ ยังไงดีวะเนี่ย ไม่มีใครมาเลยโอเคไม่น่าพูดเลยมันมากันเต็มเลย เอ่อ มันปืนใส่ ปืนประเทศอะไรจำไม่ได้ ขี้เกียจจำเลย มัวเล่นต่อเลยดีกว่าพูดมาก เออ ขึ้นไปขึ้นไป ชิปอืมไม่โดนยิงว่าวมาก โอเค หนึ่งตัว โอ้ผมอยู่ดีๆเป็นอันดับสามด้วยสุดยอดมาก เออ โอ้ โอ้ย เฮ้ยยิงก็มันโดนหน่อยด้วย โอ้อลิสกาทำไมทำไม อาจจะเป็นฝีมือผมเองก็ได้ใครจะไม่รู้ นี่ ใช้ใช้ปืนเบิร์นใหม่ไกลบ่อยปล่อยไปจนยิงว่าววะน่ะ <laughs> ถ้าเกิดเกมนี้มีไททูเอ อาจจะเป็นอะไรที่ดีก็ได้ โอ้ โอ้ double kill double kill with one shot เออ one shot หรือ two shot ช่างเถอะ โอเคผมถลำลึกมาก ถลำลึกมาก ถลำลึกก็ตาย เขากำลังชาร์จอย่างเมามันกัน โอเค เพื่อนอย่ายืนนิ่งๆสิ อวดเอ้ยทำไมไม่ตายอ่ะ แกนี่มันอึดถึกทน โอเคตาย ผมจะจำลองว่านี่เป็นสมรภูมิมาสักอย่างหนึ่ง อืม ผมไม่ยิงเขาดีกว่าเพราะยังไงผมก็ยิงไม่โดนเขาหลบอยู่หลังหิมะ โอเคปืนหลุด เออโอเคศัตรูอยู่ตรงนั้น What the fuck ไอ้ไอ้ทำไมอสกามันแบบนี้นะกระสุนด้านเนาะ ชึบ โอ้กล่องกระสุนเต็มเลย โอเคกับดักครับ มันคือกับดักกล่องกระสุน ตาย ห้านาทีสุดท้ายอ่านมาสิบนาทีเลยมั้ย ใช่ อ้า ตาย โอ้โอ้ เฮ้ย เอา double barrel ยิงใส่ดู เดี๋ยวว่า นั่นใช้ปืนอะไรอ่ะ เอา เอานึกว่าตรงนั้นไม่มีศัตรู ตัดสินใจเราจะไม่ใช้ไอ้เซกอนเราจะไม่ใช้ไอ้ sentry ได้เลย เอ้ยตายแน่เลย ว้าว ผมควรบันไซไหม มันมีตัวเดียวโดดๆบันไซดีกว่า ไอตัวนี้ใกล้กว่า ชิบเอ้ย ตาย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 แน่ โอ้ยยา บีดี โอ้ โอ้ อืม โอ้ เฮ้ย เฮ้ย นมันคลิปแรกที่อัดถึงสิบนาที ระทม ว้ายอีวิดีโอเลย อายา เชย ปืนพกจังหวะนี้ดีดีกว่าอัลสกะ เอาใช้หนึ่งร้อยมาสิ โอเคตายก่อน ตาย ฮะ เอ้ยเมื่อกี้ผมยังไม่เห็นมือผมเลยผมใช้พลังฟอนโหลดปืน เออ ปิดปิดปิด ยิงว่าวมาก โอ้โหหลบ มันหลบกระสุนได้ไงเนี่ยโอ้ ใช้มินิกันยิงผม เอ่อสองนาทีสุดท้าย รอดมั้ง เนี่ยรอดแหละ ยังไม่เห็นคุณเลยคุณเห็นผมแล้ว นี่ ยังใช้ปืนพกอย่างเดียวเลยนะผมจะกลายเป็นเอาปืนพกแทน <laughs> ขึ้นไปแล้วก็ลงมา ยิงกระเจียวคมๆครับ อืม headshot เอ่อ ตรงนั้นได้ไหมไม่ได้ ไม่เห็นอะไรเลย เอ่อขึ้นไป เอาโดนเฉยนึกว่าจะไม่โดน โอ้ ชิบ เลเวลอา โห เป็นแสนเลยวะพี่ เอาเอา เอาอันนี้เผลอใช้นะ อันนี้เผลอใช้อันนี้เผลอใช้ ให้ภัยที สามสิบไม่ใช่เอ่อ อ่ะยี่สิบแล้วก็ได้อ่ะ ยี่สิบวิสุดท้าย ถ้าเกิดผมถ้าเกิดอยากให้ผมใช้หรือเอาอะไรอีกบอกผม แต่ผมแต่ก็ขอแลกกับสี่สิบไลค์ เพื่อนยิงให้โดนเออนั่นแหละยิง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 เออนั่นแหละ ตอนนี้นะครับเรามีสายลับเรามีสายลับนินจา เออ อ่า ปืนลั่น เออ อ่ะผมยืนนิ่งๆเนี่ยมา เป็นไง วู้ ช่างเป็น load out ที่ระทมยังเลย